สวัสดีครับ วันนี้จะมา เสนอแอป แอปหนึ่งซึ่ง มันจะทำเงินให้เราได้นะครับ เป็นแอปที่มีชื่อว่า Do Ad นะครับ หรือ Do เอ ดี เอส นะครับ Do Ad แอปนี้มันจะ เราเราสามารถหาเงินจากแอปนี้ได้โดยการกดดูโฆษณาหรือว่าติดตั้งแอปอะไรพวกนี้ครับ อันดับแรกเราก็ไป ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ โดย ดาวน์โหลดได้ที่ Google Play นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา ทีนี้จะมีการสมัคร สมาชิกก่อนนะครับ มีอยู่สามทางเลือกด้วยกัน สมัครเบอร์มือถือ สมัคร Facebook แล้วก็สมัครด้วยอีเมล ในที่นี้ผมแนะนำให้สมัครด้วยอีเมลนะครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้ให้กรอกอีเมล password แล้วก็เบอร์มือถือ เราก็กรอกตามนี้เลยก็สมัคร อพอสมัครเสร็จแล้วใน ในประมาณขั้นตอนสุดท้ายครับ มันจะมีให้กรอกรหัส นะครับ คุณก็กรอกอรหัสเข้าไป ซึ่งถ้าคุณกรอกรหัสนี้เข้าไปเนี่ย คุณจะได้รับเงิน ฟรีเลยห้าบาทนะครับ เป็นรหัส เค เค แปด เอช แซด หก เค เค แปด เอช แซด หก นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์รหัสไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ อพอเราสมัครกรอกรหัสเสร็จปุ๊บ เราก็ จะมาอยู่หน้านี้ ซึ่ง มันจะเป็นการดูโฆษณาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีบอกดูโฆษณา แต่อันนี้ในที่นี้ของผมดูไปหมดแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ไม่ขึ้นให้ดู มันจะมีเลยครับต่อวันนะครับ แล้วก็จะมี โหลดแอปพลิเคชันอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็โหลดไปแล้ว หรือว่า ตอบแบบสอบถาม อะไรเงี้ย อ่าเนี่ยครับ ตอบแบบสอบถามนี้รับเลยห้าบาทอะไรพวกเนี้ย เราก็กดทำทำไปครับ มันก็จะมียอดเงินสะสมโชว์ให้เราขึ้นมา ตัวนี้ของผมสะสมได้สี่สิบแปดบาท ยี่สิบสตางค์ละ ไอ ผมผมถอนไปรอบนึงละ อันนี้มัน สมัครขึ้นไอ ผมเก็บขึ้นมาใหม่ เก็บสะสมใหม่ ก็พอเราได้ครบตามที่กำหนดนะครับ เราก็ สามารถไปแลกของรางวัลได้โดยกดที่เมนูนี้แลกของรางวัลเนี่ย เราจะเอาเป็น เติมเงินโทรศัพท์ หรือจะเอาเป็นบัตรเงินสดบัตร True Money หรือจะเอาไปเติมเกมอะไรพวกนี้ครับ อ่าแล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารไอตัวซึ่งตัวนี้ยัง ยังยังเขายังไม่เปิดใช้บริการนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เป็นเงินจริงๆก็สามารถ กดเป็นบัตรเงินสดไปก่อนก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยเป็นบัตร True Money ก็เราก็ไปเติมเข้า Wallet เอาใช้บัตร True เติมเข้า Wallet เราก็จะได้เงินจริงๆมา อืมโอเค ก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมที่สำคัญเลยอย่าลืมกรอกรหัสที่ผมได้บอกไว้นะครับ เค เค แปด เอช แซด หก นะครับ รหัสผมจะทิ้งรหัสไว้ใต้คลิปครับพร้อมกับ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับ อ๋อแล้วก็เกือบลืม อ่าถ้า คุณ สามารถไปแนะนำเพื่อนเนี้ยชวนเพื่อนมา ชวนเพื่อนมาสมัครอ่ะ อ่า อ่าเรากดไปที่ข้อมูลส่วนตัว ชวนเพื่อนมาสมัคร นี่เราก็กดแชร์รหัสเราหรือว่าบอกรหัสกับเพื่อนไปก็ได้ อ่าอันนี้เป็นรหัสของผมนะครับถ้า คุณสมัครเสร็จแล้วคุณก็จะมีรหัสแบบนี้ แล้วก็ ก็ส่งรหัสนี้ให้เพื่อนคุณก็จะได้อ่าถ้าเพื่อนสมัครคุณก็จะได้รับ เงิน สิบ บาทนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ